ห้า พลทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระพลทายกะเถระ พระพลทายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตน จึงกล่าวว่า ยี่สิบ ครั้งนั้นมีอาสมอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำ ภาคีรถี ข้าพเจ้าถือผลไม้เดินมาสู่อาสมนั้นช้าๆ ยี่สิบเอ็ด ณ ที่นั้นข้าพเจ้าได้พบพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ผู้มีพระรัศมีรุ่งเรืองดั่งดวงจันทร์ จึงได้ถวายผลไม้ของข้าพเจ้า ที่มีอยู่ทั้งหมดแด่พระศาสดา ยี่สิบสอง ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายผลไม้ไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายผลไม้ ยี่สิบสาม คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาค ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระ พลทายกะเถระ ได้พาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ พลทายกะเถราประทานที่ห้าจบ